เพราะความเคยชิน นะ เพราะความไม่รู้เท่าทันมัน อ่ะ ความที่จิตเราไม่ตั้งมั่นไม่เป็นสมาธินั่นแหละไม่ตั้งมั่น นะเราก็จะวางอยู่ไม่ได้เราก็จะไหลเข้าไปหามันเรื่อยเพราะงั้นต้องอาศัย สติ ตั้งมั่นอยู่ในลมหายใจอานาปานสติเนี่ยมันก็ผุดขึ้นผุดขึ้นอยู่เรื่อยความคิด นะ มันคิดดีก็ช่างอย่าไปดีกับมันมันคิดชั่วก็อย่าไปชั่วกับมันนั่นแหละคือวิธี ให้มึงคิดมาเถอะกูจะดูมึงอย่างเงี้ย จนกว่ามันจะหมดล่ะ แล้วจะเห็นเกิดดับเกิดดับทีเข้าทีเข้านั่นแหละภพชาติสั้นลงสั้นลง ของระบบ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันหมดแล้วนะมันหยุดแล้วเนี่ยถ้ามันปรุงไม่ได้แล้วมันก็จะสงบ เราจะเห็นความสงบตัวนี้เราจะหัวเราะเลย นะ